หลังจากที่คาวาซากิได้มีการเปิดตัว Ninja ZX-10R สองพันสิบหก ไปแล้วที่อเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่น ครั้งนี้ถึงคิวของเมืองไทยครับคาวาซากิได้มีการเชิญสื่อมวลชน และร้านจำหน่ายของตัวเองนะครับไปร่วมชุมนุมกันที่สนามช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้นะครับนี่เป็นการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ Ninja ZX-10R ครั้งแรกของเมืองไทยอย่างยิ่งใหญ่ต้องบอกว่านี่คือการเปิดตัวบิ๊กไบค์ครั้งสำคัญของคาวาซากิในเมืองไทยนะครับเพราะว่า ZX-10R ที่ผ่านมานั้นนะครับไม่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยเท่าที่ควรนักก่อนหน้านี้เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับคาวาซากิเคยจำหน่าย ZX-10R นะครับไปครั้งหนึ่งแต่จำหน่ายได้เพียงแค่ปีละ สิบ กว่าคันเท่านั้นครั้งนี้เป็นการกลับมานะครับเพื่อสานต่อความยิ่งใหญ่ของรถตระกูล Ninja ZX-10R ให้ได้นะครับในตลาดเมืองไทยของเราโดย ZX-10R นั้นนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาทีและ สองร้อยเจ็ด แรงม้านะครับที่แรมแอร์ทำงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือโฉมใหม่ของ Ninja ZX-10R นะครับของปี สองพันสิบหก ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคันนะครับดีไซน์ภายนอกนั้นนะครับต้องบอกว่าโดดเด่นสวยงามเร้าใจเป็นอย่างยิ่งพร้อมด้วยกันสะเทือนหน้าของโชว่าที่มีกระปุก sub tank สีแดงโดดเด่นเร้าใจนะครับสามารถปรับ compression damping และ spring preload ได้ตรงบริเวณด้านล่างของกระปุก sub tank นี้เองครับดิสเบรกหน้าของ Brembo นะครับ monoblock สำหรับคันนี้นะครับใช้ท่อของ Akrapovic โดยมีสีสันของทีม Kawasaki Racing Team นั่นเองครับถ้าพูดถึงเรื่องของแรงม้าสูงสุดอัตราเร่งและก็ความเร็วนั้นต้องถือว่า Ninja ZX-10R นั้นไม่เป็นสองรองใครในขณะนี้สำคัญที่สุดก็คือว่าการตั้งราคาครั้งนี้ของ Kawasaki นั้นจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่กันแน่ติดตามข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ